สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ